สวัสดีมากครับคุณผู้ชมครับ <laughs> พบกับผมหลังเลนนะครับ และนี่ก็คือรายการ Most Exclusive ครับ รายการที่จะนำท่านผู้ชมไปพบกับนักวิจัยและผลงานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจครับ และเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็พาคุณผู้ชมนะครับ มาชมขั้นตอนการเตรียมงานของคาราวานวิทยาศาสตร์ครับ ที่จัดโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครับ ในหัวข้อกระจายความรู้อย่างเสมอภาคมากด้วยสารวิทย์ทุกทิศทั่วไทยครับ ซึ่งการเตรียมงานในครั้งนี้นะครับ จะมีขั้นตอนยังไงบ้าง และกว่าที่เขาเนี่ยจะเตรียมงานสำเร็จเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ในขนาดนี้นะครับ เขาจะต้องเผชิญกับอะไร วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้ที่จัดการการเตรียมงานในครั้งนี้ครับ น่าสนใจมากห้ามพลาดครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับและในวันนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมมาชมการเตรียมงานคาราวานวิทยาศาสตร์นะครับที่จัดโดยอพวชครับและตอนนี้นะครับเขาก็เพิ่งจัดเสร็จกันหมาดๆเลยครับคุณผู้ชม ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปคุยกับผู้ดูแลการจัดงานในครั้งนี้ครับนั่นก็คือพี่ปิยะเย็นจันทร์ครับผมสวัสดีครับพี่ครับขออนุญาตเรียกว่าพี่เอแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
คำถามแรกเลยพี่เอตอนนี้ทำงาน
ครับ
รับผิดชอบหน้าที่อะไรอยู่ครับ
ก็จะเป็นคนบริหารจัดการเนาะกิจกรรมในคาราวานวิทยาศาสตร์ก็ให้กิจกรรมคาราวานวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถดำเนินการขึ้นมาเนาะให้น้องๆมาร่วมกิจกรรมกันได้ครับ
อ่าฮะ อืม อ่าฮะอันนี้ทำมานานยังพี่
ครับ โอ้ก็เกือบ10 ปีแล้วครับ
10 ปี
ฮะ
อันนี้คือทำตั้งแต่แบบครั้งแรกเลยไหมครับ
ตั้งแต่ตอนที่ตอนแรกยังไม่เป็นคาราวานครับยังเป็นการทดลองดำเนินกิจกรรมอยู่จนตอนนี้ก็เป็นคาราวานมีรูปแบบชัดเจนแล้ว
อ่าฮะ อืม แล้วก่อนหน้าที่จะเป็นคาราวานนี่เป็นอะไรมาพี่
ก่อนหน้านี้เราจะเป็นการออกไปจัดกิจกรรมตามภูมิภาคต่างๆนะฮะก็อาจจะประมาณปีละครั้งสองครั้งประมาณนี้เป็นการทดลองกิจกรรมในการยกพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ออกไปครับ
ครับ อืม อ่าฮะ อืม
ครับแล้วก็พอเริ่มได้ระบบชัดเจนแล้วก็จะจัดมาเป็นคาราวานวิทยาศาสตร์แบบนี้ครับ
อ่าฮะ อืมแล้วก่อนที่จะมาเป็นกว่าที่จะมาเป็นคาราวานวิทยาศาสตร์ที่เห็นกันอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
มีการเตรียมการกันยังไงบ้างพี่
โอ้ถ้า จะเริ่มต้นเลยนะครับก็คือตั้งแต่ทีมงานจะเริ่มวางแผนกิจกรรมก่อนว่าเอ๊ะเราจะเอากิจกรรมอะไรบ้างจากอพวชเนี่ยออกมาเพราะว่า
อ่าฮะ ครับ
โดยนโยบายคือเราจะยกพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แบบตึกลูกเต๋าเลยเนาะยกออกมาทำภูมิภาคใช่ไหมครับ
อืม อ่าฮะ หมดเลยทั้งตึก
ใช่อยากยกตึกมาแต่มาไม่ได้นะครับก็
อ๋อ
เอามาได้แค่ของนะครับ
อ๋อแล้วทำไมไม่ขนคนไปล่ะพี่
ไม่ไหวครับ ขนคนไปขนาดนั้นต้องมาเป็นรถบัสนะฮะ
อ่าฮะ
คงต้องเป็นคาราวานรถไฟนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมาเอ๊ะเราจะทำไงดีเพราะว่าต้องมีชิ้นงานมีกิจกรรมใช่ไหมครับก็เลยจัดรูปแบบได้ว่าโอเคเดี๋ยวเราจะมีชิ้นงาน
อ๋อ อืม อ่าฮะ อืม ครับ
แบบที่อพวชมีนะครับมีกิจกรรมแบบที่อพวชมีบรรยากาศจะเหมือนกับมาที่อพวชเลย
อืม อ่าฮะ อ
ต่างกันแค่เราไม่มีตึกลูกเต๋าให้ดู
ืม อ่าฮะอ๋อแต่
แต่เราจะมีชิ้นงานกิจกรรมต่างๆเหมือนอพวชเลยครับ
อืม อันนี้คือเป็นชิ้นงานที่จัดแสดงอยู่ที่อพวชอยู่แล้วหรือว่าเป็นชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งที่สร้างเตรียมไว้ครับ
เราสร้างขึ้นมาใหม่เลยครับทำขึ้นมาใหม่เลยให้เป็นชิ้นงานที่
อืมโอ้โห
มีการนำเสนอแบบเดียวกันรูปแบบนำเสนอแบบเดียวกันคือเป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐานเนาะ
ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าน้องๆสามารถเล่นได้
อืม
เป็นแบบเดียวกับที่ไปตึกลูกเต๋าเลยตึกลูกเต๋าน้องก็จะไปเล่นเหมือนกันครับ
อ่าฮะ อืมแล้วอย่างนี้ มันแสดงแต่ละที่เนี่ยครับแสดงเหมือนกันหมดเหรอพี่
เหมือนกันนะครับก็คือทุกที่เนี่ยเราพยายามชูว่าเราคือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ออกไปหาน้องๆใช่ไหมครับเพราะนั้นทุกที่ก็ต้องเหมือนกันถูกไหมครับเพียงแต่ว่า
อ่าฮะ อืม อ๋อ
น้องๆทุกที่จะได้รับโอกาสเดียวกัน
อ่าฮะ
อาจจะมีกิจกรรมบางตัวที่เพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้แมทช์กับตัวกลุ่มของภูมิภาคต่างๆนะฮะก็จะจัดเป็นธีมในแต่ละปีเท่านั้นเองครับผม
อืม อ่าฮะ โอ้โหแล้วที่เคยไปมานี่มีที่ไหนบ้างพี่
ในเทอมนี้นะฮะจริงๆคาราวานเราจะแบ่งออกเป็นแผนการทำงานเนาะเป็นทุกปีปีหนึ่งก็ประมาณ20ถึง40
อ่าฮะ ครับ
จังหวัด
โอ้โห
double เนาะ <laughs> double เนาะนะครับก็โดยจะแบ่งออกเป็นหลายๆสายนะครับอย่างเช่นสายนี้ก็คือเราจะ
อืม
มาตั้ง center เพื่อให้เด็กๆเนี่ยมาเที่ยวชมกิจกรรมได้นะครับแบ่งในภูมิภาคอย่างเฉพาะเทอมนี้เนี่ยเราไป 9 จังหวัดในช่วงปีการศึกษานี้นะฮะ
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ โอ
ก็เดือนที่แล้วเราไปที่ศรีสะเกษก่อนนะครับศรีสะเกษวิทยาลัยนะครับ
้ อ่าฮะ อืม
ไปที่หนองบัวลำพูเนาะโรงเรียนหนองบัวพิษนะครับแล้วก็ไปที่
ครับ
หนองคายนะครับปทุมเทพวิทยาคารอันนี้เดือนที่แล้วนะครับเดือนนี้ก็จะมาภาคเหนือเนาะภาคเหนือเราก็จะไปที่นี่ก่อนนะฮะพิทยาลัยแพร่นะครับ
อืม อ๋อ อ่าฮะ อืม อ่าฮะ อืม
จังหวัดหน้าอาทิตย์หน้านะฮะก็จะไปที่กำแพงเพชรนะครับ
ครับ อืมโอ้โห
นะครับ จากนั้นก็ยังไม่จบนะฮะ
มีอีก
ไปต่อครับไปต่อก็ ลงจะไปใต้ก็แวบออกตะวันออกนิดนึงนะฮะก็จะไปที่ระยองนะครับระยองแล้วก็ฉะเชิงเทรานะครับ
อ่าฮะ อืม อืม อ่าฮะ โอ้โห
จากนั้นก็ไหนๆก็ลงแล้วก็ลงไปเลยนะครับก็ไปใต้อีก2 จังหวัดนะครับไปที่
อืม อืม
พังงากับตรังครับ
อ่าฮะ โอ
เพราะนั้น
้
สิงหาคมนี้ก็จะหมดกิจกรรมพอดี
อ่าฮะ อืมได้กลับบ้านบ้างเนี่ยพี่
ครับ ได้ผ่านเห็นหลังคานิดนึงนะครับแต่ยังไม่ได้กลับ
<laughs> ผ่านเนี่ย <laughs> โอ้โหไม่ได้กลับบ้านมากี่เดือนแล้วเนี่ยพี่
ครับ จำไม่ได้แล้ว <laughs> มัน
โอ้ จำทางกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
นานๆกลับไปแล้วมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะๆเลยนะครับครับ
อ่าฮะครับผมแล้วอย่างในกิจกรรมที่นำมาเสนอให้กับน้องๆชมเนี่ยครับ
ครับ ครับ
มีกิจกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจพี่
ก็อันดับแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ
ครับ
exhibition เนาะเป็นนิทรรศการวิทยาศาสตร์รูปแบบก็จะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า
อ่าฮะ อืม
hands on นะครับคือ
อ่าฮะ
นิทรรศการวิทยาศาสตร์แบบสื่อสัมผัส
อืม
สื่อสัมผัสคืออะไรก็คือแทนที่เมื่อก่อนเราดูพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมฮะไปเดินไปดูไปจดใช่ไหมครับ
ครับ เอาไปชมอย่างเดียวห้ามจับห้ามแตะต้อง
อันนี้คือการ เล่น จับขยับหมุนเห็นปรากฏการณ์ต่างๆทางวิทยาศาสตร์โดยการเล่นของตัวเองเหมือนมาเล่นของเล่น
อืม อ่าฮะ อืม อ่าฮะอืม
แต่ว่าเรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้ด้วยผ่านการเล่นของตัวเองก็จะมีชิ้นงานรูปแบบต่างๆเนี่ยประมาณ
อืม อ่าฮะ
60 ชิ้น
นี่อย่างที่ตั้งอยู่ข้างหลังนี่
นะครับ ใช่ครับ
นี่คือสามารถจับสัมผัสให้น้องๆมีกิจกรรมมาร่วมเล่นได้
ใช่หลายเรื่องมากเลยมีทั้งเรื่องฟิสิกส์เรื่องประสาทรับรู้การมองเห็นเรื่องเกมปริศนาต่างๆเพียบเลยนะครับก็เหมือนมาเล่นของเล่นเลยแหละ
อืม อ่าฮะ อืม ครับ
นะครับแต่ว่าก็จะแฝงเรื่องของวิทยาศาสตร์ในเรื่องของวิทยาศาสตร์พื้นฐานเข้าไปด้วย
อืม อ่าฮะ
ครับ
แล้วของเล่นต่างๆเนี่ยครับ เอามาจากไหนพี่
โอ้อันนี้ก็ทางอพชก็จะมีการพัฒนานะครับตัวกิจกรรมขึ้นมารวมถึงตัวนิทรรศการด้วยนะครับอย่างนอกจากชิ้นงานนี้แล้วเนาะกิจกรรมที่พัฒนาขึ้นมาก็จะมีกิจกรรมด้านนอกนะครับเราจะจัดเป็นเต็นท์กิจกรรมนะครับน้องก็จะสามารถเล่นประดิษฐ์เรียนรู้แล้วก็แข่งขันกันนะครับจะมีกิจกรรมหลายตัวเลย
ครับ อืม ครับ ครับ อืม อืมนอกเหนือจากกิจกรรมที่ตั้งอยู่ตรงนี้
ใช่เพราะอย่างตัวชิ้นงานเนี่ยเรานำเข้ามาจากต่างประเทศนะแล้วก็มีการพัฒนาตัวชิ้นงานขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีกิจกรรมข้างนอกด้วย
ครับครับ อืม อ่าฮะ
มีห้องไซโชว์มีห้องทดลองวิทยาศาสตร์นะครับมีท้องฟ้าจำลองด้วย
อืม อ่าฮะ เป็นแนวไหนบ้างพี่ทดลองวิทยาศาสตร์แนวไหนครับ
อะไรนะครับ ก็เราเอามาด้วย2ห้องนะครับปีนี้ก็อย่างที่บอกนะว่าเราพยายามปรับธีมให้เข้ากับแต่ละปีนะครับปีนี้เป็นปีเกี่ยวกับผลึก
ครับผม อ่าฮะ
ก็จะมีห้องทดลองเกี่ยวกับ
อืม ทำไมถึงเป็นผลึกครับ
ปีนี้เขาเป็นปีสากลเรื่องผลึกนะครับ
อืม
2014
อ่าฮะ
เป็นปีสากลเลย
อ๋อปีสากล
ใช่
คือทั่วโลก
ทั่วโลก
ที่จัดแสดงในเกี่ยวกับคาราวานวิทยาศาสตร์ก็จะจัดเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลึกทั่วโลก
ใช่แล้ว เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยปีนี้เขาจะให้ความสนใจเกี่ยวเรื่องของผลึก อย่างนั้นดีกว่า
อืมทำไมพี่
เพราะว่าทุกปีนะครับในวงการวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมีการจัดปีสากลทุกๆปีขึ้นมา
นะฮะ อืม
เพราะนั้นเพื่อให้คาราวานอัปเดตเนาะอัปเดตกับ
อ่าฮะ อ่าอืม
ประชาชนทั่วไปแล้วก็สังคมด้วยก็เราก็จะนำเนื้อหาที่มันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับปีสากลด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาด้วย
ครับ อืม อ่าฮะ
อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าเราจะมีปรับกิจกรรมเพิ่มเข้ามาในแต่ละที่ก็คือแบบนี้แหละครับ
อืม อ่าฮะ
กิจกรรมต่างๆนะครับก็จะมีทีมนักวิชาการนะครับของอพวชเองนี่แหละก็นักวิชาการออกจะมาได้ไม่หมดเนาะเพราะนักวิชาการต้องทำงานหนักมากเลยเพราะนั้นก็ต้อง
อืม อ่าฮะ ครับ อืม
create กิจกรรมต่างๆขึ้นมา
แล้วกิจกรรมที่จะไปแสดง
ครับ
ที่นั่นมีความแตกต่างจากตรงนี้ไหมครับ
ในการดำเนินกิจกรรมคาราวานเนี่ยก็ต้องเริ่มตั้งแต่ประสานงานเนาะประสานงานกับทางโรงเรียน
อ่าฮะ อืม
อยากให้เรามาจัดกิจกรรมร่วมกันก็ร่วมมือกันระหว่างเรากับโรงเรียนนะครับ
อ่าฮะ อืม